สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง D A D channel ค่ะ วันนี้ทางช่องเรามีประเด็นร้อนนะคะ เกี่ยวกับพระมหาไพรวัลย์นะคะ ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้มาฝากค่ะ พระมหาไพรวัลย์ร่ำไห้พูดถึงโยมแม่ค่ะ ประกาศเตรียมสึกค่ะ เพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับพระราชปัญญาสุธีค่ะ จากกรณีประเด็นร้อนนะคะ หลังจากพระมหาสมปองได้ต่อสายถึงพระมหาไพรวัลย์นะคะ แล้วก็ถามว่าถ้าพระราชปัญญาสุธี หรืออุทัย_ญาโณทโยค่ะ ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองรูปปัจจุบันนะคะ ไม่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นเป็นเจ้าอาวาส พระมหาไพรวัลย์จะไม่อยู่วัดสร้อยทองจริงหรือไม่ ซึ่งได้ข่าวมานะคะว่าถึงขนาดจะลาสิกขาเลยค่ะ ซึ่งทางพระมหาไพรวัลย์ตอบกลับว่าไม่อยู่ครับ แล้วก็บอกว่าหากไม่อยู่เป็นพระก็อยู่เป็นฆราวาสนะคะ ซึ่งก็อาจจะแม้บวชมาตลอดก็ไม่จำเป็นค่ะที่จะต้องเป็นครูอาจารย์ ผมไม่อดตายอยู่แล้ว สูงสุดคืนสู่สามัญค่ะ นี่คือหลักการใช้ชีวิตของผมอยู่แล้ว ไม่คืนวันนี้ วันตายก็ต้องคืนอยู่ดี นี่คือธรรมะค่ะ พระมหาไพรวัลย์นะคะ พร้อมลาสิกขาประท้วง หากเกิดความไม่เป็นธรรมในวัดสร้อยทองค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระมหาไพรวัลย์วันโนค่ะ พระลูกวัดสร้อยทองค่ะ พศชื่อดังนะคะ ได้ไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก เพจค่ะ ด้วยหัวข้อ ความในใจจากพสพวค่ะ โดยเนื้อหาที่พูดในไลฟ์นะคะ กล่าวถึงพระราชปัญญาสุธีค่ะ รักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง ไม่ได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสค่ะ พระมหาไพรวัลย์บอกว่านะคะ ในเรื่องการลาสิกขาของอาตมานั้น ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงค่ะ ไม่ใช่เรื่องของการหมดกำลังใจ แต่เป็นความกล้าหาญในการแสดงออก แล้วก็หากลาสิกขาจริงๆนะคะ ก็จะขอทำหน้าที่ของการเป็นพระให้ดีที่สุดถึงวันสุดท้ายค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าจะอีกนานแค่ไหนค่ะ โดยพระมหาไพรวัลย์นะคะ ได้ระบุว่าอาตมาอยู่วัดสร้อยทองมา สิบสอง ปี ช่วยเหลืองานวัดมาเสมอค่ะ มีพระราชปัญญาสุธีรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองนะคะ ที่เปรียบเสมือนพ่อและก็ครูอาจารย์ของอาตมา การที่ท่านไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส หากสาเหตุเป็นเพราะสาเหตุที่อาตมาที่นำปัญหามาให้ อาตมาก็ขอสละสมณเพศค่ะ พระมหาไพรวัลย์ยังเล่าอีกนะคะว่า พระราชปัญญาสุธีกล่าวไว้เมื่อวันออกพรรษาในพระอุโบสถถึงกระแสข่าวค่ะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองค่ะ ท่านบอกว่าใครจะเป็นเจ้าอาวาสก็ได้ไม่สำคัญ สำคัญแค่เราต้องช่วยกันดูแลรักษาวัดเอาไว้ค่ะ ใครจะได้เป็นเจ้าอาวาสไม่สำคัญเลย ไม่ต้องไปให้สัมภาษณ์ผู้ใหญ่ท่านว่าอย่างไร ให้ว่าตามนั้นค่ะ หากผู้ใหญ่ท่านมองว่าเราไม่เหมาะจะปกครอง รูปอื่นเหมาะกว่านะคะ รูปอื่นเหมาะสมกว่าก็ว่าไปตามนั้น ไม่ต้องไปติติงค่ะ ช่วงหนึ่งขณะไลฟ์อยู่นั้นนะคะ พระมหาไพรวัลย์ค่ะได้ร่ำไห้ออกมา แล้วก็ระบุว่าหากลาสิกขาแล้วก็จะขอกลับไปดูแลแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งค่ะ ยืนยันว่าจะไม่ย้ายไปอยู่วัดอื่น โดยช่วงหนึ่งของการไลฟ์นะคะ พระมหาไพรวัลย์ยังได้พูดถึงโยมแม่ พร้อมกับร้องไห้ออกมาค่ะ โดยเล่าว่า ในวันก่อนที่อาตมาจะบวชเณร โยมแม่ขอกอดเป็นครั้งสุดท้าย เพราะลูกชายจะเข้าสู่สมณเพศโดยถาวรค่ะ แต่ตอนนี้โยมแม่คงพูดผิดไป แม่ไม่แม่นแล้ว เพราะอีกไม่นานก็จะได้กลับไปกอดแล้ว ท่านก็ หมายถึงหลังจากที่ท่านลาสิกขานะคะ พระมหาไพรวัลย์ยังบอกอีกนะคะว่าที่ร้องไห้ดราม่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรค่ะ หากรู้สึกอะไรก็ร้องไห้ออกมา บางทีนะคะอาจจะได้ทำให้เราเห็นอะไรชัดขึ้น อาจจะเป็นน้ำตาแห่งความดีใจก็ได้ ที่จะได้กลับไปหาโยมแม่ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ก็ถือว่าเรื่องของพระมหาไพรวัลย์ก็จัดเป็นประเด็นร้อนนะคะ ที่ตอนนี้ยังเป็นกระแสอยู่นะคะ ทางช่องเราก็เลยนำมาฝากค่ะ ยังไงก็ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางช่อง D A D Channel ของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ